ไม่ไม่เชิงว้าวุ่นนะเพื่อนๆนะไม่เชิงว้าวุ่นแล้วก็ไม่เชิงที่จะจะทุกข์ใจจะร้อนใจหรอกวันนี้ก็ถามว่าว่างไหมมันก็ไม่ได้มันก็ไม่เชิงว่างหรอกครับแต่มันก็ มีบางช่วงของชีวิตเนาะที่มันมันว้าวุ่น แล้วผมเป็นคนที่เคยคุยเคยพูดเคยพบเคยเจอคนหลายๆที่วันที่เราต้องพักตัวเองหยุดตัวเองชั่วระยะเวลาหนึ่งอ่ะมันก็ทำให้เราแบบเครียดครับเพื่อนๆก็เลยอาศัยช่วงจังหวะเวลานี้หาเพื่อนคุยคนเราเมื่ออายุมากขึ้นแล้วมันก็มักจะเป็นอย่างนี้แหละเพื่อนๆไม่งั้นเขาจะเรียกว่าโรคเฉาตาย ตอนช่วงอายุบั้นปลายชีวิตนะครับมันจะเป็นอย่างนี้แทบจะทุกชีวิตนะครับลองสังเกตดูสิโดยเฉพาะผู้ชายครับถ้าอายุเข้าเลขห้าเลขหกไปแล้วนะเพื่อนๆจะเริ่มเงียบลง ถ้าไม่ได้อยู่ในสังคมเหล้ายาปาปิ้งถ้าไม่ได้อยู่ในสังคมการพนันมันก็จะเป็นแบบนี้แหละก็จะเก็บตัวก็จะเงียบแล้วมันก็จะค่อยๆเฉาชีวิตมันก็จะห่อเหี่ยวแล้วมันก็ร่วงโรยไปตามเวลาก็คิดซะว่ามา หาเพื่อนคุยนะครับยามที่เราต้องเจอกับวิกฤตน้ำท่วมมานะชีวิตมันก็ต้องมีความหลากหลายใช่ไหมล่ะเพื่อนๆมันจะจมปักอยู่ก็ เอะอะก็จะเอาก็ความรู้เอะอะก็จะเอาปุ๋ยก็ยามันก็ไม่ถูกอะจริงปะคือผมตั้งใจตั้งใจอยากจะปรึกษาเพื่อนๆนะนะเพื่อนๆบรรดา เอฟ ซี หลายๆคนนะที่ติดตามเราแบบแทบจะสิ่งเราเลยนะคืออยากจะถามนิดนึงว่าสมมติว่าวันนึงนะผมผมจัด playlist ใหม่นะ playlist ในในหน้าช่องนะว่าจะให้แต่ละ playlist เนี่ยมัน บอกเล่าเรื่องราว ต่างๆเฉพาะเจาะจงไปเลยโดยที่แบบ คลิปวิดีโอมันจะได้ไม่รวมเป็นสเปะสปะทำให้เราแบบเวลาเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นจะต้องรอให้ YouTube ส่งและแนะนำคลิปวิดีโอให้เราคือเราสามารถคลิกโลโก้ช่องน่ะ ที่คลิปวิดีโอน่ะคลิกตึ้งปุ๊บมันจะพาเราเข้าไปหน้าช่องเราก็ไปเลื่อนที่แท็กคำว่า playlist อ่ะไอ้ตรง playlist อ่ะมันก็จะบอกหมดเลยว่าใน playlist แต่ละ playlist มันมีเนื้อหาคลิปวิดีโออะไร เกี่ยวกับเรื่องอะไรพูดไว้เยอะไว้มากไว้น้อยแค่ไหนก็ตั้งใจจะทำให้มันละเอียดยิบไปเลยเช่นจะพูดเรื่องเมล็ดพันธุ์ก็พูดเรื่องเมล็ดพันธุ์ละเอียดยิบ พูดเรื่องดินก็เอาดินให้ละเอียดยิบพูดเรื่องรากข้าวก็เอาเรื่องรากข้าวให้ละเอียดยิบพูดเรื่องสภาพแวดล้อมก็เอาสภาพแวดล้อมให้ละเอียดยิบเพื่อนๆคิดว่าอย่างนี้ดีไหมคิดว่ามัน มันเป็นประโยชน์ไหมถ้าเพื่อนๆคิดว่า สิ่งที่ผมเสนอเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะลองแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอไว้ หน่อยก็แล้วกันครับเพราะผมจะใช้เป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจที่จะวางแผนรูปแบบคอนเทนต์คลิปวิดีโอไปในรูปแบบใดครับทำไมเราถึงต้องมาพูดแบบนี้เหตุผลอย่างนี้เมื่อวานมีวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ไผ่ล้อมขาประจำครับวัยรุ่นขาประจำโทรมาปรึกษาเรื่องเราต่างๆนะแล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่พูดไว้ว่าผมไม่เอาแล้วครับผมไม่ไปเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องฮอร์โมนเรื่องอะไรแล้วครับผมขอล้างกระดานไหมหมดเลยครับผมขอกลับมาเริ่มต้นจากศูนย์ก็ถามเรื่องดินถามเรื่องเมล็ดพันธุ์ถามเรื่องการฟื้นฟู ถามเรื่องอะไรหลายเรื่องเลยครับที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มปุ๋ยกลุ่มยาเคมีกลุ่มฮอร์โมนไม่ได้ถามเรื่องพวกนี้เลยประมาณว่าไอ้สิ่งที่รู้ก่อนหน้านี้ที่ดูในคลิปวิดีโอของผมอ่ะเขาบอกว่ามันมันไปไกลเกินกว่าเรื่องพื้นฐานที่เราควรจะรู้เพราะทุกวันนี้อ่ะพอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งอ่ะมันทำให้ตัวเองรู้ว่าที่เราได้มาความรู้ที่เราได้มามันเป็นความรู้ที่มันไม่ตกผลึกจริงเพราะว่าเวลาเราไปเจอปัญหาหน้างานในจุดที่สูงขึ้นอ่ะเรากลับมาย้อนย้อนถึงเรื่องพื้นฐานอ่ะมันมองภาพไม่ออกมันก็จริงอย่างที่เพื่อนๆท่านนี้ ได้เล่าไว้นะมันเป็นอย่างนี้เวลาเราทำเนื้อหาคอนเทนต์วิดีโอลงไปใน YouTube เนี่ยเพื่อนๆบางครั้งอ่ะผมก็ต้องประเมินมันคุ้มค่าไหมกับเวลาที่ผมเสียไปหนึ่งอาทิตย์ต่อหนึ่งคลิปเพื่อให้คนดูได้ดูเนื้อหาดีๆเนี่ยแต่พอความตั้งใจของเราอ่ะมันมากมากเกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่มีใครสนใจอ่ะเพื่อนๆแล้วผมถามว่าความพยายามนั้นมันเท่ากับศูนย์เปล่าไหมแทบไม่มีคนดูเลยอะอะไรที่มันเป็นเรื่องจำเป็นนะสำหรับการทำเกษตรนะของของพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาเองนะไม่เห็นมีใครใครจะโฟกัสใครจะดูใครจะตั้งอกตั้งใจเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายถามแบบให้ถึงพริกถึงขิงเลยผมไม่เห็นนะครับไม่เห็นเลยส่วนใหญ่ก็แค่ดูแค่ฉาบฉวยแล้วจำนวนผู้ชมก็ไม่ได้เยอะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะถ้างั้นเราจะเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ไหมมันก็เลยทำให้ผมไม่ได้เจาะเรื่องราวอะไรที่มันละเอียดมากพอพอมันไม่ละเอียดมากพอพอคุณขึ้นมาอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่มันอิ่มตัวระดับหนึ่งแล้วเนี่ยพอคุณเข้าใจ องค์รวมของปัญหาองค์รวมของการจัดการช่วงปลายเหตุกลางเหตุเนี่ยช่วงต้นคุณไม่รู้อะไรเลย แล้วห่วงโซ่มันขัดกันแล้วมันเหมือนห่วงโซ่ที่มันต่อไปยังปลายเหตุอะห่วงโซ่ที่เป็นรากฐานอะมันขัดปึ้งปุ๊บอะพอคุณจะกลับคุณกลับไม่ถูกไงกลับไม่ถูกปุ๊บคุณก็คำไปถึงต้นตอของปัญหาเดิมๆที่มันเป็นเรื่องพื้นฐานไม่ได้ครับลองมาเริ่มต้นใหม่ดีไหมว่าเออถ้าจะว่ากันเรื่องของเม็ดพันธุ์เราก็คุยกันเรื่องเม็ดพันธุ์ให้ละเอียดยิบไปเลยแต่คำว่าเม็ดพันธุ์ของผมในที่นี้ไม่ใช่เป็นการส่งเสริมการขายเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับเพื่อนๆไม่ใช่นะคำว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราก็จะให้ความรู้เรื่องพื้นฐานว่าเออเมล็ดพันธุ์นี้มันมีคุณสมบัติเด่นด้อยอย่างไรเมล็ดพันธุ์นี้มันมีคุณสมบัติเด่นด้อยอย่างไรก็จะก็จะให้ไปเป็นแบบนั้นลักษณะนั้นนะแล้วก็ความเชื่อความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนแล้วก็ยังไม่ค่อยจะถูกต้องเท่าไหร่เราจะค่อยๆป้อนไปแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าเป็นยังไงครับถ้าเพื่อนๆคิดว่าไอเดียที่ผมเสนอให้คุณเนี่ยมันเป็นประโยชน์ยิ่งใหญ่มากถ้าคุณได้แบบละเอียดตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงขั้นสุดเนี่ยลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมไว้สักนิดครับเพื่อนๆคือเราอยากจะทำเนื้อหาให้มันตรงใจกับคนดูให้มากที่สุดอ่ะมันก็น่าแปลกไหมล่ะเพื่อนๆอย่างในเคสของเพื่อนๆที่อยู่ไผ่ล้อมอย่างเงี้ยก็ไปไกลจนถึงขนาดว่าอืมหักลบกบหนี้แล้วก็กำไรขาดทุนสุทธิเงี้ยมันมีความแตกต่างกันดังฟ้ากับเหวเงี้ยต้นทุนจากเคยจ่ายครึ่งแสนก็เหลือแค่หลักหมื่นต้นๆหมื่นนิดๆเงี้ยมันก็ทำให้คนมันเกิดจุดเปลี่ยนอะไรหลายอย่างไงแล้ว มันก็ทำให้ผมต้องกลับมาฉุกคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราไปเร็วเกินไปหรือว่าเราข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งทำให้หลายๆคนน่ะพอมันไปถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมักจะมีคำถามกับตัวเองเสมอว่าสรุปแล้วความรู้ที่เราได้มานี่มันคือความรู้ที่แท้จริงไหมเนี่ยมันมันจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ครับเพื่อนๆที่เอาเพื่อนๆมาชวนคุยกันในวันนี้ว่าผมควรจะทำแบบนี้ดีไหมก็มีประมาณนี้แหละส่วน ข้างหน้าก็จะเริ่มต้นจาก อี พี หนึ่งเนี่ยผมก็จะว่ากันเรื่องของพื้นฐานสภาพดินนะเพื่อนๆเนาะผมเอาละเอียดเลยแล้วก็จะจัดกลุ่มเป็น playlist เฉพาะเลยว่าเรื่องดินกับนาข้าวเรื่องเม็ดพันธุ์ข้าวแล้วก็เรื่องจากเมล็ดพันธุ์ก็ค่อยๆเจาะกันไปพอเรื่องพวกนี้มันพอแล้วเราก็จะค่อยๆขยับ step ขึ้นไปเรื่อยไปจนถึงผลไปจนถึงการเก็บเกี่ยวไปจนถึงการขายครับเพื่อนๆแล้วก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาบอกมากล่าวให้ทุกคนรู้กันแล้วกันว่าต่อไปเราจะปรับโฉมปรับรูปแบบการนำเสนอเนื้อหาคลิปวิดีโอของเราเป็นในลักษณะแบบนี้ครับ